แตกต่างตั้งแต่การวาง pattern ค่ะ เพราะถ้าเป็นเสื้อผ้าทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะวางแบบชิ้นหน้าคอและแขนเสื้อเป็นเส้นตรง แต่เมื่อคิดจะเสกให้เสื้อเรียบๆมีมิติ สมเป็นคลาส Pattern Magic การวางแบบแต่ละชิ้นให้โค้งได้องศาอย่างที่เห็น จึงเป็นเทคนิคสุดพิเศษ ในฉบับของเซนเซมาซาโกะทาคิเซะผู้เชี่ยวชาญด้านการทำ pattern จากบุนกะแฟชั่นสคูลสถาบันสอนแฟชั่นชื่อดังของญี่ปุ่นที่ร่ายเวทมนต์เสกให้ช่างไม่ว่าจะมืออาชีพหรือมือใหม่ ตัดเสื้อสวยเก๋ได้ง่ายๆด้วย pattern 3 มิติ ราวกับเวทมนต์จริงๆค่ะ จากแขนเสื้อที่ตัดเย็บไว้คล้ายกลวย เพียงขยับจับพับเหมือนกระดาษ ก็จะได้เสื้อสุดชิคที่มีดอกกุหลาบประดับแขนเสื้อ เป็นเทคนิคที่น้อยแต่มากแทบไม่ต้องตัดเย็บ ผลมาจาก pattern ที่คิดไว้ให้เสื้อผ้าเป็นเหมือนงานศิลปะ3มิติ
คือมาจาก ไม่ใช่เสื้อผ้าธรรมดานะคะ มาจากเส้นตัดต่อก็ คิดเองหาเองใหม่อะไรเนี่ยค่ะเพราะว่าสรีระเราก็ไม่มีเส้นอยู่แล้วใช่ไหมคะปกติก็ขั้นตัวเส้นบาก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆมันไม่ต้องใช้จำเป็นใช้ก็ได้ สรีระเราไม่มีเส้นใช่ไหมคะก็เลย หาขึ้นมาแล้วก็ใช้เส้นนั้นแล้วก็มีติดขึ้นมาอะไรเนี่ยค่ะ
เหมือนเขาจะมีแบบวิธีการ วางให้มันแบบสามารถปูดหรือว่าแบบบิดเบี้ยวได้อะไรเงี้ยค่ะแบบอย่างอันเนี้ยค่ะเขาก็เหมือนแบบมันเป็นแบบแค่แบบอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเหมือนคิดได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> วนเข้าไปแล้วมันกลายเป็นดอกไม้ได้อะไรเงี้ยค่ะมันเป็นแบบเหมือนวิธีง่ายๆแล้วมันกลายเป็นแบบอะไรที่มันแบบ มีไอเดียเสริมขึ้นไปดูแบบสวยแปลกดีอะไรเงี้ยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะดอกกุหลาบจะเล็กใหญ่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ที่เห็นนี้ก็เป็นผลงานของนักเรียนของเซนเซมาซาโกะสมัยที่ยังสอนอยู่เมืองไทยนะคะก็เรียกว่ามีนักเรียนมาแล้วหลายรุ่นค่ะ อย่างที่เห็นนี้ก็เป็นเทคนิคการจับเดรฟขั้นสูงเลยทีเดียวนะคะถ้านำไปตัดเย็บกับผ้าจริงๆ อย่างที่เห็นทั้งหมดนี้แน่นอน น่าจะออกมาเป็นชุดราตรีที่อลังการเลยทีเดียวค่ะ
แม้เพิ่งเกษียณตัวเองย้ายกลับไปใช้ชีวิตที่โตเกียว หลังเซนเซมาซาโกะสอนแฟชั่นในไทยมากว่า 20 ปี หากการเปิดคอร์ส Pattern Magic ระยะสั้นของสถาบันสอนแฟชั่นชื่อดังทำให้ผู้เชี่ยวชาญชาวญี่ปุ่นบินตรงกลับไทยอีกครั้งเพื่อถ่ายทอดวิชานี้ด้วยตัวเอง และนับเป็นแนวทางการปรับตัวของสถาบันค่ะจากที่เคยเปิดเพียงหลักสูตรระยะยาว 2 ปีหากด้วยสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนไปจากโควิด -19 ทำให้งานฝีมือเป็นที่สนใจของคนวงกว้าง หลักสูตรที่ใช้เวลาน้อยแต่สามารถนำไปต่อยอดทำงานสร้างสรรค์ได้ระยะยาวจึงเกิดขึ้นเพื่อรองรับคนรักงานฝีมือ
ผู้ที่มาเรียนที่เราสัมภาษณ์แล้วคุยด้วย เป็นนักบัญชีค่ะ นะคะ เป็นคุณหมอฟันนะคะ แล้วก็เป็นเภสัช แล้วก็ส่วนใหญ่ก็บางคนก็จะเป็นพนักงานออฟฟิศที่หลังจากโควิดอะไรมาเนี่ยก็อยากจะมีอาชีพเสริมก็มาเรียนเพิ่มเติม ตอนนี้ใครๆก็สามารถทำ pattern กันได้แล้วแหละนะคะ แต่จะทำให้แปลกแล้วเรียกมูลค่าของ ตัว Product ได้ยังไงบ้าง ซึ่งจริงๆอันเนี้ยเทคนิคอันเนี้ยไม่จำเป็นจะต้องใช้แต่เสื้อผ้าอย่างเดียวก็ได้นะ เอาไปใช้กับผลิตภัณฑ์อื่นก็ได้
มีลูกสาวค่ะก็เลยอยากเรียนตัดชุดให้ลูกสาวค่ะ ไม่เคยเลยค่ะแต่ว่าอ๋อมีก่อนหน้านี้ค่ะมีเรียนคลาสไป ก่อนหน้านี้หนึ่งครั้งค่ะเป็นประโยชน์มากค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลา มากอะค่ะคือมันดีมากเลยอะค่ะเป็นคอร์สสั้นๆที่แบบสามารถหาเวลาว่างสักนิดหน่อยสักหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าเอกลักษณ์ตัวเองนะต้องมีเอกลักษณ์ตัวเองนะ อันนี้สำคัญที่สุด โลกเปลี่ยนยังไงก็อันนี้สำคัญที่สุด ไม่ใช่ฝีมือแหละ เอกลักษณ์ของตัวเองนะ
หลักสูตรแฟชั่น import จากประเทศญี่ปุ่นที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเมืองแฟชั่นโลกซึ่งเน้นให้แม่นเรื่องพื้นฐานตั้งแต่การวัดตัวความเข้าใจใน pattern ต่อไปไม่ว่าแบบเสื้อจะยากหรือนอกกรอบแค่ไหนช่างตัดเย็บก็สามารถปรับประยุกต์ต่อได้คือหัวใจของงานสร้างสรรค์ที่จะทำให้ศิลปะการตัดเย็บเป็นเรื่องมหัศจรรย์สำหรับทุกคน อัญชลี โปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน